เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตจริงๆสำหรับน้องหมาตัวนี้ในอเมริกาที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดในกองไฟก่อนจะเติบโตมาเป็นสุนัขดับเพลิงขวัญใจมหาชนแถมยังถูกยกย่องให้น้องเป็นมาสคอตประจำสถานีดับเพลิงอีกต่างหากน้องหมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเจ๊กน้องหมาสายพันธุ์พิตบูลสุนัขดับเพลิงที่โด่งดังที่สุดในรัฐเซาท์แคโรไลนาสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านั้นเจ้าเจ๊กมีบ้านที่แสนอบอุ่นอยู่จนกระทั่งบ้านของน้องเกิดไฟไหม้เกือบทั้งหลังและตอนนั้นเจ้าเจ๊กก็เป็นแค่ลูกหมาตัวเล็กๆช่วยเหลือตัวเองยังไม่ค่อยได้แต่ด้วยสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดมันเลยพยายามคลานฝ่ากองไฟออกมาอย่างไม่คิดชีวิตและถือว่าโชคยังเข้าข้างเจ้าเจ๊กอยู่เพราะในขณะที่กำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอดก็มีนักดับเพลิงคนหนึ่งเหลือบไปเห็นเข้าเขาคนนั้นชื่อว่าวิลเลียม ลินด์เลอร์ที่เพิ่งเลิกงานกลับมาบ้านแล้วมองเห็นเปลวเพลิงลุกไหม้มาจากโรงจอดรถข้างบ้านและเหลือบไปเห็นเจ้าเจ๊กพอดีก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยได้ทันการหลังจากช่วยเจ้าเจ๊กออกมาได้น้องมีอาการที่น่าเป็นห่วงมากเพราะถูกไฟคลอกไปทั้งตัวมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียกว่าอาการร่อแร่มากทั้งนอนแน่นิ่งและไม่หายใจในตอนนั้นคุณนักดับเพลิงวิลเลียมเลยช่วยผายปอดให้เจ้าเจ๊กเบื้องต้นจนสามารถรับออกซิเจนเองได้และรีบส่งตัวไปรักษากับสัตวแพทย์ถึงเจ้าเจ๊กจะถูกไฟคลอกทั้งตัวและเหลือรอยแผลเป็นจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแต่น้องก็รอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์และมีสุขภาพทั้งกายและใจที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆหลังได้รับการรักษาจากสัตวแพทย์อย่างใกล้ชิดเจ้าเจ๊กก็กลายมาเป็นน้องหมากำพร้าไม่มีเจ้าของให้การเหลียวแลสุดท้ายคนที่รับอุปถัมภ์เจ้าเจ๊กมาเลี้ยงก็ไม่ใช่ใครคือคุณนักดับเพลิงวิลเลียมที่ช่วยชีวิตน้องออกมานั่นเองคือหลังจากเกิดเหตุประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์วิลเลียมก็เข้าไปเยี่ยมดูอาการของเจ้าเจ๊กเห็นแล้วรู้สึกสงสารก็เลยตัดสินใจรับมาเลี้ยงดูซึ่งค่ารักษาของเจ้าเจ๊กก่อนที่จะรับมาเลี้ยงก็ไม่ใช่ถูกๆแต่เพื่อทดแทนความมีเมตตาของนักดับเพลิงใจบุญคนนี้สัตวแพทย์ใจดีที่ช่วยรักษาเลยขอไม่รับเงินค่ารักษาเลยสักบาทและอนุญาตให้พาน้องกลับไปดูแลได้เลยแล้วเจ้าหมาตัวนี้ก็ได้ชื่อใหม่คือชื่อเจ๊กนี่แหละชื่อที่วิลเลียมเป็นคนตั้งชื่อให้เขาเลี้ยงดูประคบประหงมอย่างดีและเจ้าเจ๊กเองก็เหมือนจะไม่ดื้อไม่ซนจนเวลาผ่านไปหลายวันแผลจากไฟไหม้ก็เริ่มดีขึ้นเจ้านายใหม่อย่างวิลเลียมเลยพามันไปทำงานด้วยแถมมีชุดพนักงานดับเพลิงสุดเท่ที่ภรรยาของเขาทำขึ้นมาให้มันใส่ด้วยนอกจากวิลเลียมจะพาเจ้าเจ๊กไปที่ทำงานด้วยบ่อยๆบางครั้งเขาก็พามันไปสอนการป้องกันไฟไหม้กับเด็กๆที่โรงเรียนด้วยด้วยความน่ารักรู้งานทำให้ใครๆที่ได้เห็นเจ้าเจ๊กต่างก็พากันหลงไหลเลยเรียกเสียงกรี๊ดกราดจากคนที่พบเห็นได้อย่างล้นหลามราวกับเป็นดาราคนหนึ่งเลยทีเดียวจนในที่สุดเจ้าเจ๊กก็กลายมาเป็นที่โปรดปรานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงประจำสถานีดับเพลิงเมืองฮานาฮานทุกคนตั้งแต่ระดับพนักงานจนถึงผู้บริหารระดับสูงเลยทีเดียวด้วยความแข็งแกร่งและรู้งานของมันในที่สุดก็ทำให้เจ้าเจ๊กได้รับการบรรจุให้เป็นสุนัขดับเพลิงและด้วยคุณงามความดีที่เจ้าเจ๊กทำเพื่อชาวเมืองฮานาฮานรัฐเซาท์แคโรไลนาฝ่ายบริหารเมืองเลยประกาศยกย่องให้เจ้าเจ๊กเป็นมาสคอตประจำสถานีดับเพลิงประจำเมืองไปด้วยเลยซึ่งวิลเลียมเองก็ดีใจมากที่ได้ช่วยเจ้าเจ๊กให้มีชีวิตใหม่ที่สวยงามอย่างทุกวันนี้ถึงตอนนี้เจ้าเจ๊กจะอายุมากแล้วแต่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสุนัขดับเพลิงออกไปสอนเด็กๆป้องกันอัคคีภัยเหมือนที่ผ่านมา